บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัดขอนำเสนอ เตียงผู้ป่วย 3 ไกมือหมุน รุ่น PS13 ใช้สำหรับเป็นเตียงผู้ป่วยใช้ตามบ้านและสถานพยาบาล ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการใช้งานเพื่อผู้ป่วยโดยเฉพาะ สามารถปรับหัวท้ายของเตียงให้มีองศาเพิ่มขึ้น หรือลดลงในด้านการปรับตำแหน่งให้ผู้ป่วยอยู่ในท่านั่งหรือนอน เพื่อให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่เหมาะสม มีราวกั้นเตียงสำหรับป้องกันผู้ป่วยพลัดตกจากเตียง ส่งผลดีต่อผู้ป่วยและสะดวกต่อผู้ดูแล โครงสร้างเตียงทำจากเหล็กกล่องพ่นสีกันสนิม มีขนาดกว้าง 90 เซนติเมตร ยาว 210 เซนติเมตร สูง 46-68 เซนติเมตร พื้นเตียงทำจากเหล็กปั๊มเจาะรูระบาย แบ่งเป็น 4 ตอน ไกด้านหัวเตียงสามารถปรับระดับได้ไม่น้อยกว่า 80 องศา จะอยู่ทางด้านขวามือของผู้บริบาล ไกด้านขาเตียงสามารถปรับระดับยกงอเข่าสูงได้ไม่น้อยกว่า 45 องศา จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของผู้บริบาล ไกด้านสูงต่ำตัวเตียงสามารถปรับความสูงขึ้นลงได้ไม่น้อยกว่า 46-68 เซนติเมตร โดยมีระบบไกหมุน โดยการปรับระดับขึ้นเป็นการหมุนวนตามเข็มนาฬิกา และการปรับระดับลงเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งมือหมุนสามารถพับเก็บได้เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ราวกั้นเตียงทำจากอลูมิเนียมพับเก็บได้ โดยมีชุดบีบล็อกอยู่บริเวณปลายราว ล้อขนาด 5 นิ้วมีระบบล็อกล้ออิสระทั้ง 4 ล้อ การล็อกและปลดล็อกล้อโดยจะต้องใช้เท้าเหยียบ พนักหัวท้ายเตียงสามารถถอดเข้าออกได้ โดยจะมีสลักล็อกและปลดล็อกยึดเข้ากับตำแหน่งติดตั้งบริเวณโครงปลายหัวท้ายเตียง สินค้ารับประกันโครงสร้าง 1 ปี วิธีการบำรุงรักษา ไกมือหมุนควรหล่อลื่นด้วยสารหล่อลื่นในทุกๆ 2 เดือน เพื่อยืดอายุการใช้งาน เสาน้ำเกลือและราวกั้นเตียงทำมาจากสแตนเลส ควรใช้น้ำอุ่นในการเช็ดทำความสะอาด หมั่นตรวจสอบชิ้นส่วนของเตียงอยู่เป็นประจำ หากเกิดการชำรุดจะสามารถแก้ไขซ่อมแซมได้ทันท่วงที การเช็ดทำความสะอาดในส่วนของสแตนเลส ห้ามใช้กรดไฮโดรคลอริกโดยเด็ดขาด การทำความสะอาดที่นอนควรเช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อหรือนำไปผึ่งแดดห้ามซักโดยเด็ดขาด อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับเครื่องมือแพทย์ก่อนใช้งาน การใช้งานที่ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์อาจเกิดอันตราย หรือความเสียหายกับผู้ใช้ สินค้ารุ่นนี้ราคาเพียง 21,500 บาท
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ บริษัทพิสิษฐ์การแพทย์จำกัด เลขที่ 7/26 หมู่ 10 ตำบล บึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี รหัสไปรษณีย์ 12150 เบอร์โทร 02-102-5262 แอดไลน์ pisitmedical
คิดถึงเครื่องมือแพทย์ คิดถึงพิสิทธิ์เมดิคอล